สวัสดีค่ะพี่น้อง ณ เวลานี้ อุ้ย ตกใจเบิด ณ เวลานี้จะ 5 โมงแล้วนะคะ อันผู้ใดโชคดีกันแน่นอนค่ะสำหรับวันหวยออก
จะซื้อ 9119 แต่ว่าเลขอั้น
มาเบิ่งเนาะค่ะ คุณแม่หวือไปซื้อของมานะคะ มาดูว่าคุณแม่หวือได้อะไรมาฝาก ท่าดาม ทุเรียนใหญ่ ทุเรียนหวือ เป็นยังไงเอ่ย
ไหวไหมนี่
ของฝากคือหวือแท้
เราจะอ่อนแอไม่ได้เดี๋ยวโลกมันจะกินเรา เราต้องเข้มแข็งกว่ามัน
บอกเป็นมาละแบม ดีๆนะเอื้อย
ไผนี่
ก็กำลังจะถามอยู่ว่าจะเอาไหม
มาปลูกนี่ไง
คุณแม่หวือไปซื้อของกับแม่โดมนะคะ ได้อะไรมาคะ
ให้ต้นไม้มาปลูก
อ๋อ ตัวนั้นนี่ ตัวนั้นนี่ของมากหนูเลยนี่ อยู่ที่ศรีสะเกษก็มีรางเงิน
มาปลูกเสร็จ
สวยมากเลยนะ ต้นเดียวคือสามารถแตกออกได้เหมือนต้นใบเตยเลย
อย่าลืมบอกแม่ตอนกลับเอากลับด้วยนะ
ค่ะ
อะไรแม่โดม
ทำไมงวกหน้างวกหลัง
อ๋อนี่ทำไม
อะไรครับน้องต่อ
นีโม่เนาะ
นีโม่อ๋อจ้ะจ้ะน้องนีโม่ก็นีโม่
เม็ดใหญ่ๆเลยโอ้ยเม็ดใหญ่ยักษ์
ก็ติดตื่นเต้นแต่แม่
อยู่ตรงนี้ข้างล่าง
เฮ้ย
กินทุเรียนยักษ์
ทุเรียนยักษ์ ทุเรียนยักษ์หวือบอ กาแฟแม่โดมเหรอ
ใช่
กินได้ไหมหนึ่งคำ
คนแก่
กินได้ไหมหนึ่งคำ กาแฟ
ได้กาแฟปั่นกินไหมล่ะอร่อยอ่ะอร่อยมากอร่อยมากเลยผมว่า
สิแซ่บแห้งเนาะ
หวือบอ เบิด
แม่พ่อแล้วเศร้ากินเขาไม่ให้คนแก่กินเขาให้
ดีขึ้นหรือยังคะน้องกาย
ดีขึ้นแล้ว
โอเค
แต่ไม่มีแรงเลย
ไหน
แม่เอาจานใส่
ใส่หวือบอเบิ่ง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 
หวือ
หวือทุเรียนมันจะใส่คือหวือ
ลงพื้นแกะลงพื้นแล้วก็งัดออกแล้วเอามีดออก
เบาๆนะเอื้อยนะ
มีดออก
เบาๆเบาๆ
ฉลาดเว้ย
มันต้องปาดหม้องหั้นออกก่อนมันจั่งสิออก
เนี่ย
ถามนี่กูกินทุเซียนทุเรียน
งั้นเราสิหาผัวสวนทุเรียนอยู่
แม่เข้าใจหรือยัง
จักไปสิมาเอากินดูหรือยัง
กินแล้วกินแค่นั้นแหละ
จักไปสิมาเอา
แม่ร้ายมาก
แม่ร้ายมากเลยนะคำนี้นะ อะไร ผิวอาจดูสวยยามแสงไฟช่วยส่งเสริมราศี วือไหมคะทุเรียนเรา
อยู่สวนอาหารเนาะ
ทุเรียนแม่หวือ คือตอนนี้คนปอกจะกินหมดแล้วนะคะ
ซิมซื่อๆ
<laughs> ซิมซื่อๆซิมความที่เท่าไหร่
ชิมตัวมันติดเปลือกเนี่ย
Sorry ค่ะยาย
อืม
วือบ่วือกะเบิ่งกัน เนื้อแบบเนื้อล้วนๆ เบาๆเอื้อย
อย่างมันห่าง ฉันกลัวมันจะพังเนี่ย
อดีตมันเคยพัง นาน ซื้อบ่ถึกแต่หวยนี่ล่ะกว่า ฉันว่าก็ซื้อบ่ถึกแต่หวยนี่ล่ะ
บ่เป็นหยังดอกบ่แม่นแม่ค้าเนาะ
นะ เคยซื้อทุเรียนภูเขาไฟมาให้แบมปอกหนึ่งครั้งนะคะ คือว่าลูกทุเรียนคือหวือมาก ปอกออกมา เหมือนในเธออัน เหมือนในเฟซในเฟิร์สเขาโพสต์กันนั่นแหละค่ะ เลือดอาบหน่วยบักทุเรียน <laughs> แล้วเนื้อนี่แบบว่า เหลวคามือไปเลย <laughs> ในนี่มีประมาณจักในไหมค่ะ
โอ๊ย แม่ค้าก็เดาบ่ถูกบ่เคยขายจักเทื่อ
<laughs> ลำไปนำปอกทุเรียนไปนำได้บ่
ก็รำสิคะ ฉันจะฟัง ฉันจะปอก
ให้เธอลำแหม ดูตั้งใจคัก
บ่ตั้งใจสิไปไสมันสิมุ่น
ของฝากจากแม่หวือ น่านแม่ขายน้ำมาล่ะ ผิวอาจดูสวยยามแสงไฟช่วยส่งเสริมราศี ก็บ่มีหยังหลายค่ะ คลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งปอกบักทุเรียนซื่อๆเพราะว่า
บ่เคยปอก
บ่เคยปอก พามาเพราะให้คิดฮอดซื่อๆ ป่านนี้เอื้อยใหญ่คงจะไปวัดแล้วนะคะ ช่วงนี้ช่วงเข้าพรรษา อ่ะตีเบิ่ง
แม่ค้าเขาคือปอกได้ค่ะ
เอาไปบอกแม่ค้ามาลำเบิ่งติล่ะเลาลำได้บ่
อีเราอาจสิลำม่วนกว่าเธอก็ได้
เอาจักแหล้ว คนก็เฮ็ดเป็นคนละอย่างเนาะ แล้วแต่ประสบการณ์ความชำนาญและความสามารถ
บ่รับประกันหน้าตามันเด้อ
เอาสวยๆเด้อเอื้อยเด้อ อย่าเฮ็ดมุ่นเดะ
เขาปอกมาไว้แล้วเด้
ไม่มันง้างออกมันก็จะครึ่งออกมาแบบนี้
ก็ถูกแล้วก็คือครึ่งสิเขาให้เขาทำไว้อ่ะ
มันจะพังไง
จะเอากินหรือจะโชว์ประดับ
มันก็พ่อแม่แต่ว่าหนูแกะไป
ไม่กินดอก เขาจะแกะสลักอยู่
ทุเรียนหวือ ยามเย็น ปลาบ่อน ปลาบ่อนในสระนะคะ
หาอันเอาจานน้อยๆมาไปแช่
ทุเรียนหวือหวือจาก
อืม โอ๊ยเหี้ย
อู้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 
ไม่ปรับตามนั้นเลย
กลิ่นนี้ก็คือสุดยอดมากเลยนะคะ
หอมหวน
หอมหวน อุ้ยเม็ดใหญ่แฮง ทุเรียนจริงๆ ใหญ่เวอร์ ปอกโดยแม่หวือและลูกหวือ
ดูโห
มุนเบิดแล้ว
อยากดังทุกอย่าง
โอ้ย
แมงวันก็หลาย สำเร็จแล้วนะคะ
ฟังอะไร
กับการปอกทุเรียนลูกนี้
ดี
นี่ได้บักหลายหนึ่งเลยค่ะ
หลังบ้านมีคนฟังอะไรรักด้วยอ่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ ก็พามาดูปอกทุเรียนเฉยๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็
รักคืออะไร
จบไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องครูเอลำเพลิน Official ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเรานำด้วยค่ะ
แซ่บมาก
สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ
แบบ
อุ้ยจบคลิปด้วยคุณแม่แดงนะคะ